ชื่อว่าวัดก่อเก๊าหรือถ้าชื่อเต็มๆก็วัดศรีก่อเก๊า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะมาเจาะลึกกันครับทั้งเรื่องราวที่มาและก็จุดเด่นที่น่าสนใจ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจแก่นสำคัญของวัดนี้กัน โอเคครับ มาเก็บกล่องเรื่องนี้กันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จุดเรียกที่แบบสะดุดตาเลยก็คือ ชื่อวัดนี่แหละครับ มันดูมีเอกลักษณ์ดี แล้วก็ปีที่ก่อตั้ง พศ 2341 โห เก่าแก่มากนะครับ 200 กว่าปีแล้ว
ใช่ค่ะ เก่าแก่จริง ๆ ค่ะ
เรื่องชื่อนี่มันน่าสนใจมากนะครับ คือข้อมูลบอกว่าเดิมชื่อ วัดศรีก่อกาว
ค่ะ สีกอเกา
ครับคำว่าสรีนี่ในภาษาถิ่นแปลว่าต้นโพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้นโพหรือต้นสีมหาโพธิ์นะคะ
อ๋อครับ แล้วส่วนคำว่าก่อกาวล่ะครับ อันนี้คืออะไร
ก่อกาก็คือการเหมือนกับการก่ออิฐ หรือว่าเอาดินมาพูนๆขึ้นมารอบๆโคนต้นไม้นะคะ โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าพูดง่าย ๆ ก็คือ วัดนี้สร้างขึ้นโดยมีศูนย์กลางเป็นต้นโพใหญ่ที่มีอยู่ก่อนแล้ว แบบนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการตั้งชื่อแบบนี้มันสะท้อนภาพได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ คือไม่ใช่แค่บอกที่มาเฉยๆ แต่มันบ่งบอกถึงวิธีคิด ความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของต้นโพในวัฒนธรรมล้านนาด้วย
ครับผม
การสร้างวัดล้อมรอบต้นไม้ใหญ่ที่มีอยู่เดิมเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นทั่วไปนะคะ มันแสดงถึงการให้ความสำคัญกับธรรมชาติเดิมสูงมาก
จริงด้วยครับ เป็นการเอาความศรัทธามาผสมผสานกับธรรมชาติที่มีอยู่เดิมจริง ๆ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนว่าคนส่วนใหญ่เรียกสั้น ๆ กันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพื่อความสะดวกก็เรียกกันว่า วัดก่อเก้า
ครับ วัดก่อเก้าจำง่ายดีด้วย ทีนี้ขยับมาดูเรื่องการก่อตั้งบ้าง ข้อมูลบอกว่าสร้างปีพศ 2341
ค่ะ
ผู้ริเริ่มคือท่านครูยี่กับท่านครูบาอานันต์แต่ที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยคือ มีแรงศรัทธาจากชาวบ้านแถวนั้นนะครับ มารวมพลังกันสร้างวัดนี้ถึงกว่า 600 หลังคาเรือน
โห 600 หลังคาเรือน ชี้ให้เห็นเลยว่า โครงสร้างสังคมตอนนั้นต้องเข้มแข็งมาก แล้วก็มีความสามารถในการระดมทรัพยากรทั้งแรงงานทั้งปัจจัยต่างๆ ได้แบบมหาศาลเลย
อืม
คือการสร้างวัดในล้านนามันไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวนะคะ แต่มันเป็นการสร้างศูนย์กลางของชุมชนจริง ๆ ทั้งด้านจิตใจ สังคม แล้วก็วัฒนธรรมด้วยค่ะ
แสดงว่าวัดนี้ก็เป็นเหมือนหัวใจของชุมชนมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ แล้วในวัดล่ะครับ นอกจากพวกวิหารศาลาทั่วๆไปแล้ว มีอะไรที่เป็นไฮไลท์เด่นๆ บ้างครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เรามีเน้นไปที่
ข้อมูลเน้นไปที่ปูชนียวัตถุสำคัญ 2 ชิ้นนะครับ อย่างแรกเลยคือพระพุทธรูปประธาน เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูน ปางสมาธิ แล้วก็มีการประดับด้วยทองคำเปลวด้วย
อือหือ ค่ะ การสร้างพระพุทธรูปแบบก่ออิฐถือปูนนี่เป็นเทคนิคดั้งเดิมเลยนะคะ
ครับ
ส่วนการใช้ทองคำเปลวประดับเนี่ย ก็สะท้อนถึงความศรัทธา แล้วก็อาจจะฐานะของผู้สร้างด้วย หรืออาจจะเป็นการบูรณะในยุคหลังๆ ก็ได้ ที่แสดงถึงความรุ่งเรืองของวัดในยุคนั้นๆ
ครับผม
แล้วก็รูปแบบปางสมาธิ อันเนี้ยก็เป็นที่นิยมมากในพระประธานทางภาคเหนือนะคะ สื่อถึงความสงบแล้วก็ปัญญา
ครับ แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย คือตู้ใส่ธรรม หรือตู้พระไตรปิฎก
อ๋อค่ะ ตู้ธรรม
ใช่ครับ เป็นแบบพื้นเมืองเหนือแท้ๆเลย มีลวดลายแบบล้านนาประดับอยู่
ค่ะค่ะ ตู้ธรรมนี่เหมือนเป็นขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์ศิลปะเลยนะคะ
ครับ
ลวดลายล้านนาที่อยู่บนตู้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลายพันธพฤกษา ลายสัตว์ หรือลายสัญลักษณ์ต่างๆ คือมันบอกเล่าเรื่องราวคติความเชื่อ แล้วก็ฝีมือเชิงช่างของยุคนั้นได้ดีมากๆเลยค่ะ
อืม
การเก็บรักษาคัมภีร์ใบลานในตู้ที่สวยงามแบบนี้ ก็แสดงถึงความเคารพในพระธรรมคำสอนสูงสุดเลยนะคะ
ครับ
คำถามที่น่าสนใจนะคะว่า เอ๊ะ แล้วลวดลายเหล่านี้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของสกุลช่างท้องถิ่น อย่างที่สันปะตองเนี่ย มันต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
โอ้ น่าสนใจมากครับ ต้องไปดูกันต่อ ทีนี้มาดูข้อมูลทั่วไปอื่น ๆ ประกอบกันนิดนึงนะครับ วัดก่อแก้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งต้อม อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ สันปะตอง
ครับ ซึ่งแถวนั้นก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนาะ มีอาณาเขตติดกับเมืองสาธารณะ แล้วก็ที่นาของชาวบ้าน เนื้อที่วัดก็ประมาณ 4 ไร่ 18 ตารางวา
อือหือ
สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ซึ่งก็เป็นนิกายหลักในไทยอยู่แล้ว
ค่ะ การที่วัดตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนเกษตรกรรม แล้วก็มีอาณาเขตติดเหมืองหรือทางน้ำสาธารณะเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำบทบาทการเป็นศูนย์กลางของวิถีชีวิตผู้คนแถวนั้นเลยนะคะ
ครับผม
ทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็อาจจะรวมถึงเรื่องการจัดการทรัพยากรน้ำในอดีตด้วยก็ได้ค่ะ
ครับผม สรุปแล้วนะครับ จากการที่เรามา deep dive ข้อมูลชุดนี้กันเนี่ย เราก็ได้เห็นภาพวัดก่อเก๊าที่ไม่ใช่แค่ศาสนสถานธรรมดา แต่เหมือนเป็นแคปซูลเวลาเลยเนาะที่เก็บเรื่องราวไว้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ที่มาของชื่อที่มาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ การก่อกำเนิดจากพลังศรัทธาของชุมชนที่ยิ่งใหญ่มากคือ 600 กว่าครัวเรือน
ค่ะ ยิ่งใหญ่จริง ๆ
ไปจนถึงปูชนียวัตถุอย่างพระประธานหรือตู้ธรรม ที่มันสะท้อนศิลปะวัฒนธรรมล้านนาได้ชัดเจนมาก แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ก็คือการทำความเข้าใจวัดนี้ มันช่วยให้เราเห็นรากฐานทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของชุมชนสันป่าตองได้ลึกซึ้งขึ้นจริง
ถูกต้องเลยค่ะ การเรียนรู้เรื่องราวเบื้องหลังสถานที่แบบนี้ มันทำให้เรามองเห็นความเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบันได้นะคะ แล้วก็เข้าใจรากเหง้าของชุมชนท้องถิ่นได้ดียิ่งขึ้นจริงๆ
ครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องสิ่งก่อสร้างหรือวัตถุนะคะ แต่มันคือเรื่องของผู้คน ความเชื่อ แล้วก็วิถีชีวิตที่สืบทอดกันมา
ครับผม
ทั้งที่อาจจะไม่ได้ถูกจารึกไว้อะค่ะ
อืม
แต่ว่ามันยังอยู่ในความทรงจำของคนในชุมชน รอวันที่จะมีคนไปค้นพบ หรือบอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้นต่อไปก็ได้นะคะ